Sorry, sir.
Yeah.
How big fish here?
Big fish.
How big? Like this, like this, like this.
Yeah.
And here.
Have small and big.
Big here, have big.
Yeah.
Oh, oh.
Yeah.
Your biggest here.
Yeah.
Which size? Your. Here, like this, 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 your.
How much it me?
Yeah. Here.
5 kilo.
5 kilo here.
Yeah. Yeah.
Oh.
<laughs> This under have a barracuda.
Barracuda here?
Yeah, big one.
Barracuda?
Yeah.
Oh.
<laughs>
Can you show, please?
Yeah. This is no.
It's for barracuda. No?
Barracuda. This my friend. Free driving.
This for fish.
This maybe traveling, traveling. Baby, baby. Yeah.
Okay, not problem.
And Aji. <laughs> Yeah.
Good, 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 amazing. <laughs>
This sometime have a king mackerel. Yeah,
Ah, mackerel.
king mackerel. Yeah, I have a photo.
Fucking shit.
Show you.
Amazing, amazing. We fishing, not fishing here. Amazing place.
<laughs> This
Here? No?
no. This
Oh,
Songkhla,
mackerel?
Songkhla, Thailand. Yeah, king mackerel.
<laughs> How much? How much weight?
Kilo
Kilo?
8 kilo.
8 kilo.
Yeah.
Fucking shit.
<laughs> Give me, sir. You can follow me in YouTube. <laughs>
Yeah. Of course.
YouTube.
Yeah, I love YouTube.
<laughs>
YouTube, good product.
How can I find you?
Yeah.
I have
PAE.
a Thai,
No.
No?
English. English.
P
PAE.
A
Yeah.
E.
Yeah.
Like this?
Fishing channel.
Fishing.
This.
Okay.
<laughs> You can?
One second, yeah, I find you. Cool. Subscribe.
Okay, thank you.
Thank you too.
Yeah.
ตรงนี้ประเสียดตัวใหญ่ขึ้นทุกวันประเสียด
ใช่ครับ เนี่ยว่ามาลองดู
เสียดเยอะตรงนี้มันจะจับไม่จับเป็นตัว 4-5 โล
นั่นเลย ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ
มีขึ้นอยู่ไม่จับเหยื่อนะครับเหยื่ออะไรอ๋อไอ้นี่เหรอ
ไมโครจิกครับ ครับผม
มีทุกไซส์เลยนะ
ครับ
ตัวกี่บาทพี่เนี่ย
มีตั้งแต่90ถึง100กว่า
เหรอ
ครับ
มีกี่กรัมบ้างอะของชมเหยื่อนะพี่
ได้ครับ
ใช้ดีเหรอยี่ห้อนี้
ซุปเปอร์จิกครับ
ใช้ดีเหรอ
ใจดีครับ
สั่งที่ไหนมานี่
ร้านตกปลาทั่วไปเลยครับ
อ๋อ น่าสนนะ10 กรัมน่าตกกระมงตรงนี้ลูกกระมงเยอะ
แถวนี้ครับ
ครับ ไม่ใหญ่นะขนาดฝ่ามือเอง
ได้แล้ว
อยู่ข้างเสาไม่อยู่ข้างเสาข้างเสาช่วงหลังขึ้น
อืม
มีคนมาจากท้ายเมืองมาตก ได้ทิ้ง 2-3 โลช่วงก่อนมันหายไปเลยไม่เห็นหน้าเห็นตา
<laughs> หายหน้าไปเลยนะ
ครับทำงานเขาไม่ว่างมาบอกมาอยู่เรื่อย งานโรงแรม7 กรัมหน้าสนนะ ขอบคุณครับ
ครับผม Say hi.
Hello.
<laughs> You come from?
From Russia.
Oh, Russia.
Yeah.
How many years from Phuket?
9 months.
9 months.
9 months, yeah, in Phuket.
Yeah.
After Armenia. How much fish?
Mm.
<laughs> Fishing, it's amazing. I love fishing. From child. From child.
โอเคผมสวัสดีนานาสายตกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ สารสินนะครับ ใครที่ติดตามผมก็รู้นะครับว่าที่นี่คือที่แรกที่ผมมาตกปลา แล้วก็เป็นที่แรกที่ผม เล่น Carolina rig นะครับ มากับน้าป๋องน้าปานวันนั้นโดนย่างเสีย ไม่เกรียมเลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม micro jig นะครับผมเหยื่อที่ผมใช้เหยื่อ super jig นะครับ นี่นะครับผม วันนี้ผมจะ ลองเล่นตัว 10 กรัมนะครับ นี่นะครับผมเป็นสีม้าลายนะครับ เรื่องแสง โอเคครับ วันนี้ผมจะโดนตัวหรือเจอกับอะไรบ้าง ไปรับชมกันครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PAE Fishing Channel ด้วยนะครับ ไปรับชมกันครับผม โชว์สเต็ปภาษาอังกฤษไป1สเต็ปครับ พยักหน้าอย่างเดียวครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับ ตีเข้าไปในเกลียวน้ำ ใช้เป็นเหยื่อ super jig 10 กรัมครับ กับเบ็ดดอกไม้ทะเลมิตรปานครับ โอ้โห กระเบนครับกระเบนกระเบนนกครับผม วันนี้ชายเดียวครับผม มีงานช่วงบ่ายนะครับ เห็นตอนเช้าว่าง วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะครับ คนอื่นไม่ว่างนะครับผม ก็ทำงานกันครับ ว่างๆก็เลยลองมา เคาะไมโครจิกดูครับ ที่สะพานสารสิน ไม่รู้ว่าจะโดนตัวหรือเปล่า ถ้าเจอจังหวะปลามันเห็นนะครับ ผ่านหน้ามัน มันก็กัดนะครับ แต่นี่รู้สึกว่าจะผ่านหลังมันตลอด <laughs> เฉียวหัวมาครับ ปลากิมซัวครับผม อ้าว ตาย <laughs> นี่นะครับทุกคน ดูความแรงของน้ำนะครับ ใต้สะพาน โคตรแรงครับ ดูอย่างนี้ว่าไม่แรงนะครับ ข้างใต้แรงมากเลยครับ ตีเหยื่อลงไปปล่อยประมาณ 3 วิมันมุดเข้าหินเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ หมดเวลาแล้วครับ <laughs> ต้องกลับไปทำงานครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ก่อนจะลากันไปขอทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง PAE FISHING CHANNEL ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้